สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเจอกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาสังคม ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพุทธศาสตร์สุภาษิตนะคะครูจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปดูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิต คำว่าสุ หมายความว่าดี คำว่าภาษิต หมายความว่าคำพูด รวมแล้วพุทธศาสนสุภาษิต คือถ้อยคำดีๆในพระพุทธศาสนา ที่สามารถนำมาเป็นคติ ยึดถือเป็นหลักใจได้ วันนี้คุณครูมีพุทธศาสนสุภาษิตที่จะแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตแรกคือวิริเยน ทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เพราะความเพียรนะคะ จะทำให้คนเนี่ยตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่เบื่อหน่าย ไม่ย่อท้อ พยายามฝ่าฟัน จนทำให้กลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตถัดมานะคะ คือปัญญาโลกัสมิปัจโชโต แปลว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โดยปัญญานะคะจะแบ่งเป็นทางโลกและทางธรรม ปัญญาทางโลกจะได้จากการศึกษาเล่าเรียน แล้วมนุษย์จะนำสิ่งที่ได้ศึกษาเล่าเรียนนั้น ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ ส่วนปัญญาทางธรรมจะเกิดจากการฝึกอบรมสมาธิภาวนาเพื่อหยั่งรู้ความเป็นไปของชีวิตตามความเป็นจริงค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไงคะนักเรียนนะคะได้ดูคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องพุทธศาสตร์สุภาษิตกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณหญิงจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือสังคมหน้า ห้าสิบห้า นะคะ มาดูนะคะกิจกรรมที่สี่นะคะในเรื่องพุทธศาสตร์สุภาษิตข้อที่หนึ่งนะคะเขาจะให้นักเรียนอ่านนิทานนะคะในเรื่องนกกระจาบนะคะนักเรียนต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เรามาดูนี่เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งก็ถามว่าจากนิทานในตอนแรก นกกระจาบพ้นภัยจากนายพรานได้อย่างไรนะคะให้นักเรียนเขียนคำว่าหัวหน้าออกอุบายว่าเมื่อถูกตาข่ายจับให้นกทุกตัวช่วยกันพยุง เอาตาข่ายไปครอบยอดไม้แล้วลอดตาข่ายออกมานะคะมาดูข้อที่สองนะคะ ในตอนสุดท้ายเพราะเหตุใดฝูงนกกระจาบจึงถูกนายพรานจับตัวได้ทั้งฝูง ให้นักเรียนเขียนคำว่านะคะเพราะฝูงนกกระจาบแตกความสามัคคีนะคะไม่ช่วยกันพยุงตาข่ายจึงถูกนายพรานจับตัวได้ทั้งฝูงนะคะตอนนี้เรามาดูข้อที่สามนะคะฝูงนกกระจาบควรทำอย่างไรเพื่อ ไม่ให้ถูกนายพรานจับได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่านะคะ ฝูงนกกระจาบต้องมีความสามัคคีและช่วยกันบินพยุงเอาตาข่ายไปครอบยอดไม้ แล้วลอดตาข่ายออกมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่นิทานเรื่องนี้นะคะ ต้องสอนเรื่องอะไรคะเขาสอนเรื่องอะไร ให้นักเรียนเขียนคำว่าความสามัคคีนะคะ วันนี้คุณหนิงขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ